Suzuki Swift สองพันยี่สิบห้า รุ่นใหม่ล่าสุดกำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากในวงการยานยนต์ของประเทศไทยและทั่วโลก การเปิดตัวครั้งนี้ไม่ใช่แค่เพียงการปรับโฉมภายนอกเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการพัฒนาเทคโนโลยีภายในและสมรรถนะการขับขี่ที่ตอบโจทย์ผู้ใช้งานยุคใหม่อย่างครบถ้วน Swift ถือเป็นรถยนต์ที่ได้รับความนิยมในกลุ่มคนรุ่นใหม่มาโดยตลอดเพราะดีไซน์ที่กระทัดรัด สปอร์ตและขับง่ายในเมืองใหญ่รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงสืบทอดเอกลักษณ์นั้นไว้แต่มีการปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น รูปลักษณ์ภายนอกของ Suzuki Swift สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวมากกว่าเดิม กระจังหน้าใหม่ที่ดูสปอร์ตทันสมัย ไฟหน้าเลดดีไซน์เพรียวบางและกันชนหน้าที่ดูดุดันขึ้นช่วยให้ภาพลักษณ์โดยรวมดูพรีเมียมยิ่งขึ้น ด้านท้ายมีการปรับโคมไฟท้ายใหม่ให้มีเส้นสายคมชัด พร้อมล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ที่เสริมความสปอร์ตอย่างแท้จริง สีตัวถังมีให้เลือกหลายโทนรวมถึงสีทูโทนที่กำลังได้รับความนิยมในหมู่วัยรุ่น ภายในห้องโดยสารของ Swift สองพันยี่สิบห้า มีการออกแบบใหม่ที่มุ่งเน้นความสะดวกสบายและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย แผงคอนโซลกลางมาพร้อมจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เบาะนั่งดีไซน์ใหม่ที่กระชับและนั่งสบาย พื้นที่โดยสารยังคงเป็นจุดแข็งของ Swift ที่แม้จะเป็นรถขนาดกระทัดรัดแต่ให้ความรู้สึกกว้างขวางและโปร่งสบาย วัสดุภายในใช้คุณภาพสูงที่ให้สัมผัสพรีเมียมมากขึ้น ด้านสมรรถนะ Suzuki Swift สองพันยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์ประสิทธิภาพสูงที่ประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิม และยังมีการพัฒนาในด้านการปล่อยมลพิษให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น รุ่นนี้อาจมีตัวเลือกเครื่องยนต์ไฮบริดเข้ามาเสริมเพื่อตอบโจทย์กระแสรถยนต์พลังงานทางเลือก ระบบเกียร์ได้รับการปรับจูนให้เปลี่ยนเกียร์นุ่มนวล ขับขี่สนุกและควบคุมง่ายโดยเฉพาะในการใช้งานในเมืองที่ต้องการความคล่องตัวสูง ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Swift สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ทันสมัย เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเบรกอัตโนมัติระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยและมั่นใจมากขึ้นซูซูกิให้ความสำคัญกับความปลอดภัยทั้งผู้ขับและผู้โดยสารเป็นอย่างยิ่ง Suzuki Swift สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้เป็นเพียงรถที่เหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองเท่านั้น แต่ยังตอบโจทย์การเดินทางไกลด้วยการปรับปรุงช่วงล่างที่นุ่มนวลและเก็บเสียงได้ดีขึ้น การพัฒนาเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความตั้งใจของซูซูกิที่ต้องการยกระดับ Swift ให้เป็นรถยนต์ที่ครบเครื่องทั้งความสวยงาม ความสะดวกสบาย ความปลอดภัย และความคุ้มค่า ใครที่กำลังมองหารถยนต์ขนาดเล็กที่ทันสมัย สปอร์ตและตอบโจทย์การใช้ชีวิตในยุคปัจจุบัน Suzuki Swift สองพันยี่สิบห้า คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม และหากคุณไม่อยากพลาดข้อมูลรีวิวรถยนต์ใหม่ๆเช่นนี้ อย่าลืมกดติดตาม JPN Auto Review เพื่ออัปเดตข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับวงการยานยนต์